สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของการอัปเดตข่าวบันเทิงกันในคืนนี้กับออนพัทธิราแล้วก็ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์กันแล้วนะคะ เปิดมาเนี่ยจะขอเข้าสู่ประเด็นเรื่องการรักรักเลิกเลิกค่ะของคู่ของคนในวงการบันเทิงนะคะ คู่แรกค่ะที่ทำเอาหลายๆคนตกอกตกใจเนี่ยน่าจะเป็นคู่ของสาวโบเมลดาแล้วก็มิกค์ทองระย้านะคะ เพราะว่ายังหวานกันไม่เท่าไหร่เลย ตอนนี้ดูท่าทีเหมือนจะเลิกกันซะแล้วล่ะค่ะ ประเด็นคือว่าเมื่อคืนนี้ค่ะจู่ๆโบเนี่ยก็โพสต์อินสตาแกรมนะคะ รูปนี้เลย พร้อมแคปชั่นกระแทกใจ แปลเป็นไทยว่าการเป็นโสด ฉลาดกว่าการอยู่ในความสัมพันธ์ที่ผิด โอ้โห งานนี้ชาวเน็ตก็คือจับตากันทันทีเลยค่ะว่า เอ๊ะ หรือว่ารักจะมีปัญหาซะแล้วนะคะ แล้วก็ไปพบว่าโบกับมิกเนี่ย unfollow หรือว่าไม่ติดตามกันแล้วผ่านทาง Instagram ซะด้วย พอมาวันนี้นะคะ โบก็ยังโพสต์เพลงเศร้านะคะใน IG Story เหมือนเป็นการตอกย้ำรักช้ำๆอ่ะคุณผู้ชมลองไปฟังกันนิดนึงค่ะ ไนน์เอ็นเตอร์เทนก็ไม่รอช้านะคะ เราก็ต่อสายตรงถึงโบเลยค่ะว่าอ้าวยังไงคะเรื่องนี้ สาวโบก็ตอบมานะคะว่าตามนั้นเลยแม่ตามที่โพสต์ใน IG นั่นแหละ อันนี้ก็คือน่าจะแปลว่าเลิกแล้วนะคะพอถามต่อว่าตอนนี้สาวโบเป็นยังไงบ้างโบก็บอกว่าก็ยังสวยอยู่ ก็น่าจะแปลว่ายังสบายดีไม่ hurt หนักมากอะไรทำนองนี้นะคะ งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆที่ตามเชียร์คู่นี้มาตลอดเนี่ยก็ตกอกตกใจไปตามๆกันนะเพราะถ้าเรายังจำกันได้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่เขาจะเปิดตัวว่าคบกันเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาหยอดกันแบบน่ารักมาก จนทำเอามาแฟนๆเนี่ยก็เชียร์แล้วก็ลุ้นกันไปตามๆกันนะคะ ดูแบบว่าไม่มีท่าทีว่ารักจะมาถึงทางตันเลยค่ะเอางี้ดีกว่านะคะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ย้อนไปดูบทสัมภาษณ์ของทั้งคู่ เมื่อรักยังหวานแบบเขินตัวบิดหน้าแดงไปหมดค่ะ
เป็นคนพิเศษแล้วกันอย่างเงี้ย
ใส่ไข่ไปเลย
โบว่าไงคะ
พูดขนาดนี้แล้วก็ต้องขนาดนั้นแหละค่ะ
แต่มีฝากเนื้อฝากตัวกับแม่หรือยังคะ
ไม่ได้ฝากขนาดนั้นครับผมก็ปกติรู้จักกับแม่อยู่แล้วครับใช่
หรือว่าฝากหัวใจไปให้ลูกสาวเขาคนเดียวพอ
ผมว่านะ <laughs> คุณจะขยับไปไกลทำไมเรา
อยู่ใกล้ๆกันดีกว่าเนาะ
ช่วยกัน มาช่วยกัน
มีบ้างค่ะ จริงๆอยู่เฉยๆก็ เหมือนอ้อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่รู้จะพูดอะไรพี่หนูเขินโอ้โหนมพี่เนี่ยเหรอคะ
<laughs> สอบยากมากเลย
ตอนนี้ชมพูทั้งตัวแล้วค่ะ
แดงแดงไปหมดแล้วผมเนี่ย ครับก็ มีแบบถอดเสื้อในละครบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้เป็นของใครหรอกครับ
แล้วโบไม่ห่วง
สาธารณะ
พี่ ของแบบนี้ ไม่ต้องห่วง หนูก็ได้ดูด้วยนะ <laughs> อืม
เนาะ
แบ่งกันดูสมบัติผัดกันชม
พอแล้ว
โอเค
ก็เป็นคู่ที่น่ารักนะคะ และเชื่อว่าแฟนๆที่ตามเชียร์คู่นี้อยู่เนี่ยก็อาจจะอยากให้คู่นี้เนี่ยเขากลับมามีภาพน่ารักน่ารักแล้วก็คืนดีกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นเรื่องของคนสองคนละเนาะมาที่คู่หนึ่งบ้างดีกว่าค่ะ คู่นี้เนี่ยไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะคะสำหรับแจ็คกี้ชาคลีนรู้แหละว่าแอบชอบเกรทวรินทร์อยู่ แต่ว่าถ้าแซวกันไปแซวมาผีผลักขึ้นมาแฟนๆเฮนะคู่เนี้ย
อยากเป็นแฟนไอ้เกดเจ้า
ผู้ชายในอุดมคติคือพี่เกรทวรินทร์คือผิวคล้ำสูงไหล่กว้าง feel อบอุ่นคือแบบ คือดีคือดี
เจอสาวแจ็คกี้ชาคลีนจีบผ่านโซเชียลก่อนจะ confirm กับเหยี่ยวข่าวของเราว่า ผู้ชาย look ดีแบบพระเอกมาดเข้มเกรทวรินทร์นะตรงสเปคสุดๆทำเอาหนุ่มเกรทถึงกับเขินหนัก ก่อนเปิดปากบอกความในใจถึงเรื่องของสาวๆแบบเนี้ย
แจ็คกี้พูดซะผมเขินเลยนะ คือผมได้ยินมาบ้างแหละ ก็เคยนั่งถามเขาจริงๆนะแจ็คกี้พี่ถามจริง คือ พูดขนาดนี้ ก็เขินนะเว้ย แต่ว่าเราแบบบริสุทธิ์ใจไง เราแบบไม่ได้อะไร ก็แบบขอบคุณเขาอะโสดครับโสด ไปไหนได้ล่ะ เล่าสิหงุดหงิดเลยเนี่ยหงุดหงิดเลย เธอตัดดีๆนะหวาหวาทำให้ฉันเป็นคนดีนะ
คือเรียกว่าไม่รีบร้อน
ไม่รีบร้อน ไม่รีบร้อน
แหมตอบคำถามชัดเจนอย่างเนี้ย เห็นทีสาวน้อยสาวใหญ่คงตั้งหน้าตั้งตารอให้หมดโควิด แล้วค่อยมายื่นใบสมัครเป็นคนรู้ใจพระเอกหล่อเข้ม โปรไฟล์ดีแบบหนุ่มเกรทเขาดูนะ
เราติดตามคู่นี้กันต่อไปนะคะ แต่ว่าอีกคู่หนึ่งค่ะ คู่นี้เป็นคู่ของสองสาวเหนือนะคะ ทิวริธิสาแล้วก็หนิงคนึงพิมพ์ค่ะวอนช่วยเหลือพี่น้องชาวเชียงรายนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยเจอกับภัยพิบัติน้ำท่วมนะคะ แล้วก็โดนข่าวอื่นกลบข่าวไป จนทำให้หลายๆคนอาจจะไม่ทราบค่ะว่าตอนนี้ที่ภาคเหนือน้ำท่วมหนักมากค่ะ
จากอิทธิพลหย่อมความกดอากาศต่ำทำให้ภาคเหนือตอนบนฝนตกหนัก มีน้ำป่าไหลหลากทะลักท่วมบ้านเรือนประชาชนและดินสไลด์ในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายทำเอาสองสาวเหนือ คือสาวทิวริธิสาและนิมคนึงพิมพ์กังวลสุดๆ เพราะสาวทิมีคุณตาคุณยายอยู่ที่โน่น ส่วนสาวนิมชาวอำเภอเวียงป่าเป้า แม้จะเจอน้ำท่วมทุกปี และปีนี้ที่บ้านถึงจะยังไม่ได้รับผลกระทบ แต่ก็เป็นห่วงพี่น้องชาวเหนือ เพราะน้ำท่วมก็ต้องระวังโควิดก็ต้องระแวง แถมปีนี้ข่าวน้ำท่วมค่อนข้างเงียบการช่วยเหลือจึงยังไม่ทั่วถึงค่ะ
ก็ตกใจค่อนข้างมากเลยค่ะ คุณแม่ก็บอกว่ามันอยู่คนละฝั่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เป็นห่วงประชาชนแถวนั้นเหมือนกัน เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ แล้วก็ด้วยความที่ข่าวค่อนข้างถือว่าเงียบมากเนาะ มันก็น่าจะต้องยิ่งลำบากกันแบบ หลายๆเท่าเลยอะค่ะ เพราะว่าไหนจะโควิด ไหนจะเรื่องน้ำท่วมอีก แล้วก็พอคนไปอยู่รวมกันอีก มัน ก็จะมีปัญหาหลายเรื่องด้วยค่ะ ขอ เป็นอีกหนึ่งเสียงแล้วกันเนาะถ้าใครที่แบบว่า สามารถช่วยเหลือกันได้นะคะก็อยากให้แบบส่งความช่วยเหลือไปให้พี่ๆน้องๆชาวเชียงรายกันด้วยค่ะ
ปีที่แล้วเราก็จะได้รับการช่วยเหลือจาก พี่น้องคนไทยทั้งประเทศอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ก็ข่าวน้ำท่วมเชียงรายก็คือเงียบนิดนึงอาจจะมีข่าวอื่นแบบค่อนข้างมากลบเยอะอะไรเงี้ยโอเคน้ำไม่ได้อยู่นานแต่ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นอ่ะมันก็ต้องแบบ ต้องได้รับการฟื้นฟูแล้วก็ต้องซ่อมบ้านซ่อมอะไรอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆอาจจะต้องอพยพไปอาจจะไปรวมกันแล้วจะเกิดปัญหาติดโควิดอะไรกันมาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่มันเขาก็บอกกึดเนาะว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าแล้วก็หน่วยงานตีเกี่ยวข้องก็ขอให้เข้าไปช่วยเจ้าบ้านโดยเร็วนะเจ้า
ซึ่งตอนนี้ทั้งสองสาวก็คอยอัปเดตข่าวน้ำท่วมอยู่ตลอด และขอเป็นกระบอกเสียงแทนพี่น้องชาวเหนือ ให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงโดยเร็วค่ะ
ขอส่งกำลังใจคือพี่น้องชาวเหนือด้วยนะเจ้านะคะอู้แบบละเกยละไกมากเพราะว่าอู้บะจ้างนะเจ้าแต่ว่าส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวเหนือทุกคนด้วยนะคะไปต่อกันที่ Working Mom ค่ะพี่ชมพู่ธัณย์สิตากันบ้างดีกว่านะคะตอนนี้เนี่ยนอนอยู่ที่โรงพยาบาลเตรียมคลอดแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าประเด็นคือเมื่อตอนเย็นเนี่ยยังมาทำงานถ่ายรายการอยู่ที่ช่อง9ของเรานี่เองอยู่เลยค่ะ
ทำงานจนหยดสุดท้ายไปเลยแม่ พิธีกรเซเลบแห่งรายการตกมันบันเทิง ชมพู่ธัญสิตา ที่เมื่อ 5 โมงเย็นวันเนี้ย เดินทางมาจัดรายการสดที่ช่อง 9 MCOT HD ของเราเสร็จปุ๊บ ชีก็ตรงดิ่งไปนอนรอเวลา ให้คุณหมอเตรียมผ่าคลอดน้องวายุลูกชายคนที่ 2 ตามฤกษ์งามยามดีพรุ่งนี้เช้าเลยค่ะ
ทำงานจนหยดสุดท้ายท้องแรกอ่ะชมพู่ทำงานหนักกว่านี้อีกนะใครจะว่าเรางกยังไงก็แล้วแต่เราก็งกนั่นแหละ <laughs> เราไม่ได้ตื่นเต้นว่าจะแบบเอ้ยจะคลอดลูกหรือจะได้เห็นหน้าลูกขนาดนั้นนะแต่ไอความตื่นเต้นของเราอ่ะเราก็จะเคยมีประสบการณ์อะเนาะมันก็จะนึกถึงตอนที่ต้องนอนขดเป็นกุ้งอ่ะแล้วก็โดนบล็อกหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จังหวะที่ตื่นมาแล้วมีความเจ็บแผลแล้วมันก็ต้องถ้าคนคลอดขอโทษนะมันก็มีการสวนสายปัสสาวะอะค่ะมันก็จะมีความรู้สึกจำตอนนั้นตอนที่ดึงสายออกตอนที่แบบเจ็บแผลตอนไออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปตื่นเต้น อาการนั้นมากกว่าแต่นอกนั้นอะไม่เลยดีใจ
แต่พอถามแซวว่าคลอดลูกคนที่2เสร็จปุ๊บจะวางแผนผลิตเบบีคนที่3ต่อเลยไหม งานนี้คุณแม่ชมพู่ถึงกับขำบอกขอพักร่างสัก2 ปี เพื่อตัดสินใจอีกทีว่าอยากจะมีลูกสาวอีกคนดีหรือเปล่าเนาะ
คุณแม่สตรองมากนะคะขอส่งกำลังใจให้กับคุณแม่แล้วก็น้องวายุที่กำลังจะคลอดออกมาให้ออกมาแข็งแรงนะคะตอนนี้มาที่สาวหมิวสิริลภัสคนนี้กันบ้างค่ะเธอเนี่ยออกมายอมรับนะคะว่าเคยจิตตกนะถึงขั้นกับเป็นโรคซึมเศร้าเลยด้วยค่ะตอนนี้เนี่ยก็เลยอยากจะออกมาแบ่งปันความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่เธอมีเผื่อทุกคนจะได้เข้าใจถึงโรคนี้กันมากขึ้นค่ะ
พอรักษาตัวจากโรคซึมเศร้ามานานถึง 5 ปี นักแสดงสาวหมิวสิริลภัสก็เลยเกิดความคิดอยากจะให้คนทั่วไปได้เข้าใจเกี่ยวกับโรคนี้มากขึ้น ด้วยการทำคลิปลงช่อง YouTube ของตัวเอง หวังเป็นกระบอกเสียงให้คนที่ป่วยด้วยโรคเดียวกันค่ะ
เราก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญที่จะไปให้คำปรึกษาเขาได้ขนาดนั้นนะคะ ก็ได้แต่ให้คำแนะนำไปว่าถ้ามันไม่ไหวแบบนี้ก็ควรปรึกษาแพทย์ไหมคะอะไรแบบนี้พยายามที่จะ รับฟังเขาอะค่ะ เพราะว่ามีหลาย ๆ คนเลยที่เขาแบบรู้สึกว่ามันเก็บจนแบบไม่รู้จะระบายกับใครก็บอกก็ขอมาระบายกับพี่แล้วกันบอกว่าได้เลยค่ะหมิวว่ามันน่าจะได้ให้อะไรบางอย่างกลับไปสำหรับคนที่ได้เข้าไปดูจริง ๆ เพราะว่าหมิวอะเล่าจากประสบการณ์ของหมิวเองโดยตรงก็ยังต้องอยู่ในแผนการรักษาอยู่ค่ะ เราก็มีวินัยค่ะ คือเราก็กินยาให้ตรง แล้วก็ พยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะทำตามคำแนะนำของนักจิตบำบัดให้มากขึ้น แต่ก่อนเราจะมีเราที่แบบจมแล้วก็ดิ่งอยู่กับตรงนั้นเยอะๆอะค่ะ แต่ว่าพอไปหาหมอแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างดึงเราขึ้นมาดึงสติเรากลับมา
ตอนนี้สาวหมิวเขาเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวแล้ว แถมหัวใจก็ยังว่าง เพราะเพิ่งเลิกรากับทันตแพทย์หนุ่มชาวไทยที่อเมริกา ตอนนี้ก็เลยโฟกัสที่การทำ YouTube เป็นหลัก คิดหาคอนเทนต์ดีๆมาฝากแฟนๆ ให้หายคิดถึงกันอีกเพียบเลยล่ะค่ะ
ได้เวลาขำๆกันก่อนนอนนะคะ กับช่วงรักยมอมยิ้มกันแล้วค่ะ วันนี้มีเรื่องฮาๆนะคะ ของหนุ่มบอยประเกรียนเอ้ยบอยประกรณ์มาฝากกันค่ะ
รับลมอมยิ้ม
ส่องความน่ารักน่าเอ็นดูบ้านเนี่ยเขามีให้กันตลอด ก็ช่วงกักตัวอยู่แต่บ้าน เลยหาเกมหากิจกรรมเล่นกันแก้เบื่อ ใครแพ้ทีก็มีบทลงโทษกันแบบกรุบกรีบ เสียงดังฟังชัดสักขนาดเนี้ยถ้าน้องคับแค้นเคืองอะไรส่วนตัวก็บอกเฮียบอยเข้าไปตรงๆดีกว่าเนาะ
อันนี้เป็นสิ่งที่สะใภ้บ้านนี้จะต้องเจอหรือเปล่าคะก็ใครสมัครไว้เตรียมตัวได้เลยนะคะ วันนี้หมดเวลาของออนและก็ไนน์เอ็นเตอร์เทนไนท์ไลฟ์กันแล้วค่ะ แต่ว่าพรุ่งนี้เรามีนัดกันนะ อัปเดตข่าวบันเทิงแซ่บๆกันได้นะคะ กับ Nine Entertain 11 โมงค่ะ คืนนี้ออนไปก่อนแล้ว Good night สวัสดีค่ะ
Nine Entertain.